안녕하세요 พบกับ channel สลังเฮโยเคสเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เอาลงคลิปช้าเพราะว่าเรามัวแต่ดูเฟซเนาะ เราก็คิดว่าจะเอารูปอะไรไว้อัด ไว้แบบ เวลาอัดคลิปอะเราต้องแบบมีรูปอัดด้วย ตรงตรงเวลาเราอัดเนี่ย คือคิดหารูป หารูปแล้วหารูปอีกแบบไม่ได้สักทีเลย ไปเอารูปเสี่ยวจ้านมาแล้วกัน เพราะว่า นางก็น่ารักเหมือนกันนะ พอเห็น
เติมเงินคูปองของเอเอส
เขาโพสอะ
ยี่สิบบาท
หล่อ
ศูนย์เก้าสองห้าเจ็ดสามเก้าสี่หกห้า
ไม่พูดข้ามทำเพลง เราไม่ได้มาเล่นแบบนี้นะ เราไปเจอแบบนี้จากช่องพี่แฟงฟาวุชิน แบบที่เราจะมาเล่นก็คือ แบบนี้เปล่านะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอไปดู YouTube ช่อง YouTube ของเราก่อนว่าเราเคยอัดแบบนี้ไปหรือยัง โอเคมาแล้ว ที่หาย ไปนานก็ไม่ใช่เลยนะ ไปดูว่าคลิปเราเคยอัดแบบนี้ไหม ไม่เคยอัดน่าจะเป็นแบบ คนละแมปแหละ ดูทรงคนละแมป รีบอัดแล้วก็จะรีบ เข้าเดี๋ยวรีบกดเออดาวน์โหลดเกมไว้ก่อนเดี๋ยวก็ค่อยมาเข้าเกม เออซอมบี้อีกทีหนึ่งหลังจาก อาบน้ำเสร็จ พ่อหนูดาวน์โหลดเกมไว้ก่อน แล้วหนูค่อยเข้ามาทีเดียว เอ้ยไม่ขี้เกียจ อ้ายแป๊บนึงนะขอ โอเค แมปที่เราเล่นซุดบาร์ตอนนั้นน่าจะคนละแมปแหละไม่ มันไม่เหมือนกันนะ เวลาซุดบาร์นะฮะ เดี๋ยวดูเทคนิคการซุดบาร์นะครับ งม อุ้ย เฮ้ย นี่งามพระรามแปด เราเล่นแล้วเราไม่เคยอัด แบบคิดอยู่ว่าเราจะอัดแบบนี้ดีไหม คิดอยู่นาน อันโอ้โห ข้างหลังก็ใช้เงินไม่ใช่น้อย <laughs> โทษดู เราหนีไม่พ้นไอ้หัวไอ้หัวที่โผล่มาจากส้วมอีกแล้วไอ้เวสมาอยู่ในแบบตามเราทุกแมปไม่ได้นะเว้ย ตามเราทุกแบบไม่ได้นะเว้ย โอ้ my god ปวดหัว เฮ้ย ทำไมมันต้องมาอยู่ ทำไมเราต้องเจอนายทุกแมปด้วยฮะไอหัวโผล่จากส้วมเนี่ย ไม่อยากเจอเลย อันนั้นน่าจะไปอีกแมปหนึ่งมั้งเราขอไม่เข้าแล้วกัน เรานึกขึ้นได้ว่าเพื่อน เคย ให้ชื่อช่อง YouTube อยู่ เท่าไหร่ห้า what the what the fuck ซุกไปหาอีหัวนั่นใช่ไหม <laughs> อยากจะเอารูปบอสไป ไปหม่งใส่เล่นสิแม่งจะมาทำไมแบบนี้เราหนีไม่พ้นจริงๆด้วย ในที่สุดเราหนีไม่พ้นจริงๆสินะไอหัวส้วมโผล่มาจาก ส้วม ในแง่ง่ายๆคือ ส้วมบาดาล เราเล่นตามพี่พี่คนนึงที่เขาเล่นเกมเอ่อฆ่ามอนอะ แล้วพี่บอกว่าดูดน้ำจากดูดน้ำส้วมจาก บาดาล เดี๋ยวมันใช่หรอพี่ คือดูพี่เขาแล้วแบบมันใช่หรอพี่ เราพอดูพี่นะปิน พอดูอะไรนะไม่ใช่พี่นาปินโตดิ ดูพี่แป้งเล่นเกมผี ไอ ค่ายเดียวกับที่พี่นัทเล่นอะ ผีญี่ปุ่นอะค่ายเดียวกันกับร้านสะดวกซื้อและอะไรต่างๆอะค่ายเดียวกัน แล้ว พอดูพี่แป้งไปปุ๊บแบบสะดุ้งเลยลองถึงกับอุทานแบบ เฮีย แบบสะดุ้งแบบเฮีย ไอ้กอด มาไม่ส่งมีเสียงเลยผีอะ พอดูไปดูมาเอ้าทำไมยามคนเก่าถึง ศพไปอยู่ชั้นสิบเอ็ดได้อะ ยกที่สอง โอ้ขออภัยกับอาการกระตุกนะฮะ อ๋อ สุด สุดได้อยู่ จู้ ตอนนี้เกเอ่อ ตอนนี้ เลเวลเกมที่เราพูดไปเมื่อคลิปที่แล้ว เลเวลสี่สิบห้าแล้วนะจ๊ะ คือตอนที่เล่นเกมซอมบี้ยิงอะไรนะเกมชื่อจำชื่อเกมชื่อเกมมันแบบอ่านยากอะภาษาอังกฤษอะ เขาเรียกว่าเกมยิงซอมบี้ออนไลน์ละกัน คือยิงคือกำลังฟาร์มต้นไม้อยู่ใช่ไหม ซอมบี้ไม่ซอมบี้แบบตบไม่พอนะ หมาป่า ตบอีกแบบตบนักใช่ไหม เอาลูกตะกั่วไปกินซะแบบ พอพอฆ่าปุ๊บใช่ไหมแบบมาอยู่ในท้องซะ ตบเป็นผักตบสว่างอยู่นั่นแหละ แล้วพอมันมีแบบพวกบอสใช่ไหม พวกแบบ quest บอสอะไรเงี้ยแบบบอสทุ่มเราลงกับพื้นแบบเราพูดว่าอะไรไหมทุ่มหนูนั่นแหละเหมือนทุ่มหนูนั่นแหละฉันบอกว่าไม่กูไม่ใช่ทุ่มน้ำหนักนะเว้ย ตอนนั้นแบบไม่ใช่ทุ่มน้ำหนักนะเว้ย โมโหแบบยิงยิงจนหมดแม็กอะคิดดูดิ เอา เอ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเปิดเพลงแป๊บหนึ่งไม่ให้คลิปมันเงียบเกิน Free Fire เรา ไม่ได้เล่นแล้วนะ เราเล่นแต่เกมจีนเอ๊ะเกมเกมยิงซอมบี้ผสมแนวจีนหน่อยๆ ใครส่งข้อความมาพ่อ ฮะ
แม่
โอเค สู้ต่อ จู พิว เอา โอ้โอ้โหไม่ เงียบ
แลกวัน เอ เอส สามร้อยหกสิบห้าวันได้ไหม
เหี่ยวไม่ได้เลยทำไมมันล้มไม่ได้วะ อ้าวไม่เข้าอีก แรงไม่เยอะอีกอืมให้ตายเถอะ โอเคเอา อย่างวะ หน้านี้ ไอ้อย่างนี้ โอ้ไม่เข้าอีกโอ้ my god ขอให้เข้าเถอะขอร้อง ไปดูดิ ว่าเราต้องอัปเกรดอะไรบ้าง เออมันต้องอัปเกรดดิโอ้โอ้โอ้กระตุกกระตุกขออภัยไปด้วยเด้อ อ่ะกระตุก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 ขออภัยกับประกันกระตุกนะ เพื่อนวันนะเพื่อนไปเอาสัตว์เลี้ยงมาจากตรงไหนอ่ะ เห็นเพื่อนมีสัตว์เลี้ยงอ่ะ นี่ปะ เพื่อนเติมปะ หาสัตว์เลี้ยงหรือว่าเอาสัตว์เลี้ยงมาจากตรงไหนอ่ะเพื่อน นี่มันบาร์อะ นี่มันชุดบาร์อะ อ้าวเพื่อนสุดยอดเลยเพื่อน นายอะ รูปบาร์สุดยอด เราแค่กากอะ
แลกวัน เอ เอส ถึงสอง สามร้อยหกสิบห้าวันได้ไหม
เพื่อนแบบ ไกลก็ได้ปะเพื่อน นี่เราจะเอาไกลๆสุดๆเลย What the fuck ไกลเกิน วันนี้ โอ้ แรงไม่พอ ที่กลับไปเกมนั้นไม่ใช่อะไรนะ ที่เข้ากลับไปเข้าเกมนั้นออนอีกเกมนั้นไม่ใช่อะไรนะ เพื่อนทิ้ง ชื่อช่อง YouTube ไว้ ช่อง YouTube ที่เรา เซฟไว้มันหายไป เราจะกลับไปคัดลอกชื่อเพื่อน ซูเปอร์ลัก น่าจะซูเปอร์ลักกี้ ชู โอเค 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 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย